เฮ้ยแจ็คมึงทำอะไรของมึงอยู่วะ
อ้าวก็มีน้องคนหนึ่งอ่ะที่ซื้อไม้คิวของกูไปเนี่ย ทักมาเมื่อคืนบอกว่า พี่ครับไม้ผมหักเราก็ตกใจอ้าวคิดว่าโดนแฟนหักหรืออะไร <laughs> น้องบอกว่าพี่ครับผม เกิดอุบัติเหตุรถล้ม เนี่ยน้องก็ส่งมาอย่างเงี้ยดูดิ เนี่ยเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนมาคอมเมนต์ว่าอ่าดับฝัน ดับฝันแล้วเพราะว่าไม้หักนี่ดูเห็นไหมไม้หักเลยดู เนี่ยแล้วน้องก็ส่งมาอย่างเงี้ยนะ เนี่ยดูดิโอ้โหแล้วแบบว่าแล้วน้องก็ส่งรูปมาเนี่ยว่า น้องเนี่ย รถล้มแล้วก็เห็นน้องบอกว่ากระดูกแบบ ไหลเลื่อนเลยนะเลื่อนเลยแล้วน้องบอกว่า คือผมมาตั้งใจซื้อไม้กับพี่คือน้องซื้อไม้ตัวละพันกว่าบาทของผมไปนะพันสามเก้าเก้าอ่า คือน้องบอกว่าผมมาตั้งใจซื้อมาไปซ้อมขับรถไปซ้อม แล้วก็กลับมาก็คือเหมือนรถเกิด